ใบบัวก็ต้องเข้าใจแม่มั่งสิ
แม่ไม่รักลูกแล้วแม่ไม่ตามใจลูกแล้วแม่ไม่ตามใจลูกเลยแม่ไม่ตามใจลูกเลย
แม่โทรศัพท์ลูกมันพังแล้วเล่นอะไรไม่ได้เลย
แล้วโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะพี่ใบบัวที่มันเล่นไม่ได้อ่ะลูก
หน้าจอมันก็แตกอะแม่เล่นเกมอะไรก็ไม่ได้ด้วย
ไหนเอามาให้แม่ดูหน่อยซิว่าหน้าจอมันแตกจริงหรือเปล่า
แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลูกได้ไหม นะแม่นะ
แต่แม่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะลูกนะ มันยังโทรคุยได้อยู่เลยตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะลูกนะ ทนใช้เครื่องเดิมไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยซื้อเครื่องใหม่ตอนที่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆเนาะ ใบบัว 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 ใบบัวใบบัวลูกออกมาคุยกับแม่ก่อน ใบบัว ใบบัว ใบบัวกลับจากโรงเรียนแล้วเหรอลูกเป็นไงบ้างวันนี้เรียนสนุกไหม ใบบัว ลูกยังโกรธแม่เรื่องมือถืออยู่อีกเหรอ
แม่ไม่รักลูกแล้วแม่ไม่ตามใจลูกเลย
ใบบัวก็ต้องเข้าใจแม่มั่งสิ ก็ต้องรู้มั่งสิว่าอะไรจำเป็นก่อนอันอันไหนก่อนหลังอ่ะบัวก็ต้องรู้ด้วย ไม่ใช่ลูกจะเอาแต่ใจอย่างเดียวต้องเข้าใจพ่อกับแม่ด้วย
เป็นอะไรแม่ ทำไมดูเครียดๆจัง
เมื่อกี้แม่เถียงกับพี่ใบบัว พี่ใบบัวอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ แต่แม่ยังไม่พร้อมซื้อให้เลย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะแม่
แม่ก็ยังไม่รู้เลยพ่อนี่ดูสิบิลประจำเดือนของเราที่ต้องจ่ายไหนจะค่าน้ำค่าไฟบิลค่าของที่เราต้องเคลียร์สิ้นเดือนเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อให้ล่ะพ่อ
พ่อแม่ลูกขอโทษ
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ
ลูกรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกนะลูกโอ้ แม่รักลูกนะพี่ใบบัว ลูกเกิดมาพร้อมของขวัญของแม่นะอืม